สวัสดีค่ะ นี่เราอยู่ในเมืองน่านนะใช่เขียวชอุ่มไหมคะ ถ้าใครมาถ่ายตอนฤดูฝนนี่จะสวยมากเลยค่ะ มีดอกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแยกเลยนะคะ แยกในใจกลางเมือง แล้วก็จะมีเห็นวัดเนี่ยนะคะ วัดพระธาตุช้างคำวรวิหารนะคะ
ขวามือเป็นวัดภูมินทร์นะครับ
ขวามือเป็นวัดภูมินทร์เรามาในวันที่ฝนตกอีกแล้ว ตอนนี้วัดภูมินทร์กำลังบูรณะนะคะ ปฏิสังขรณ์อยู่นะคะ
อ๋อทำใหม่เลย
อืมเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสวยงามงดงามเหมือนเดิมครับ ปรับปรุงเพิ่มครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่าวันเสาร์จะได้เดินถนนคนเดินหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าทางเข้านะคะ ถนนคนเดินเมืองน่านนะคะ หน้าวัดภูมินทร์นะคะ โอ้โหวันนี้อากาศดีมาก ฝนก็กำลังจะตก นี้นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ถนนคนเดินนะคะ เมืองน่านนะคะ